สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจัดให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Honda CB ห้าร้อย F แอล อี ดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้จัดทรงมาหล่อเลยทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดนะฮะ และสงสัยวันนี้ไม่มีเล่นมุกเหรอแม่บอกให้เงียบบ้างก็ได้ <laughs> เงียบก็เงียบ จัดมาเลยนี่ จัดทรงมาแล้วหล่อเลยนะครับผม คันนี้รถประวัติดี มือเดียวกุญแจสองดอก book service ครบ service ศูนย์ตลอด โอ้โห ประวัติดีไหมถ้าดีกว่านี้นะ สมัครเป็นสสไปแล้วเนี่ย ประวัติดีจัดเลย <laughs> ของแต่งนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นชิวหน้า เค ทู นะครับผม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี เป็นตัวปีใหม่เลยนะ กระจกปลายแฮนด์ก้านเบรกก้านคลัตช์ปรับระดับ ข้างล่างมีอะไรบ้าง กาดหม้อน้ำ ยางใหม่ตึกเลยหน้าหลังอ่ะอย่างเยอะเลยนะครับ และคันนี้จะทรงมาหล่อเลย ผมชอบตั้งแต่รถ service ครบแล้วแหละ book service ครบกุญแจสองดอกมือเดียวด้วย ฝาครอบเครื่องนะครับผมสวยต่อมานะฮะ ท่อโยชิมุระนะครับผมเป็นไง แล้วทรงอ้วนอย่างนี้ไม่ต้องถามถึงเลยว่าเสียงจะโหดขนาดไหน นุ่มลึกท้ายสั้นตรงรุ่นนะครับผม อันนี้พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วที่ผมบอกเป็นไง ยางหน้าหลังใหม่ตึกเลย สีล้อใหม่นะครับผมสีสวยเลย สีแดงแก้ว สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ก็เลยดูแบบหล่อแบบลงตัวนี่เราบอกแล้วว่าจัดทรงมาหล่อมาดูข้างบนเลย ที่จับโทรศัพท์ของ Moto Whoop แล้วมีตัวชาร์จแบตในตัวนะ ตัวนี้นะฝาปิดน้ำมันเบรกเป็นของ จี ที อาร์ ผมบอกแล้วของเล่นเยอะว่ะ ดูแล้วหล่อ แล้วกุญแจสองดอกอีกดอกหนึ่งเราเก็บไว้แล้ว เป็นไง คนดูแลรถนะปีสองพันสิบแปดอ่ะโอ้โหดูสีดิฉ่ำว้าวฉ่ำเลยอ่ะฉ่ำแบบไม่น่าจับ <laughs> โอ้โห เป็นรอยอีกแล้ว <laughs> พูดมาเยอะแล้วมาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับผม เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นสามพัน แล้วเพิ่ง service ตอน สี่หมื่นสามพัน เหมือนกัน ไม่ต้องทำอะไรเลย คันนี้หล่อเลย ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม ชึ่งเดียว จิ๊ดชึ่งจิ๊ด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  เบาๆฟังเสียงเครื่องก่อน เงียบกริบ แล้วฟังเสียงท่ออ้วนๆทรงโยชิ เป็นไง นุ่ม เนอะนุ่มหล่อว่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส อะไรปกติหมดนะครับ ไล่น้ำเนิ้มเรียบร้อย มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม มา สูงต่ำ ซ้ายขวา เป็นไงจริงๆ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่เนี่ยพอเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หน้าเนอร์สวยขึ้นมาเลย แต่ อ่า เปิดฉุกเฉินเลย ท้าย แอล อี ดี นะครับ แต่นี้เป็นสีขาว เบรก โอเค นุ่ม ขออนุญาตดับเครื่องสำหรับเจ้า Honda CB ห้าร้อย F LED ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผม จัดไปครับผม สามพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อยกว่าบาท สี่สิบแปด งวดเท่านั้นนะครับผม หรือจะจัดราคาเงินสดนะฮะ เงินสดขายเพียง แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย สามารถต่อรองได้นะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ยินดีรับสาย หรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากคุยกับผมก็ทักมาหลังเที่ยงคืนนะ <laughs> แอดมินอาร์มไม่ค่อยนอนฮะ <laughs> เฮ้ย และอย่าลืมนะ มาให้คะแนนกันด้วยครับว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยเดียวกันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวคันนี้ผมขออนุญาตให้เก้าเลยนะ ผมชอบแดงนี้แดงสดเลยเก้าเต็มสิบนะครับผม ส่วนลูกค้าให้เท่าไหร่ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวีใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ